สวัสดีค่ะ พบกับพัตตี้นะคะ กับร้านเมืองเลยยามาฮ่านะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ การรีวิวรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโน่ค่ะ สำหรับช่วงสถานการณ์โควิดนี้อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าร้านนะคะ เราก็ต้องใส่แมสก่อนนะคะ พอใส่แมสเสร็จทีนี้เราก็เดินเข้ามาในร้านได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการรีวิวรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโน่นะคะสำหรับตัวที่ ทุกท่านเห็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็คือยามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโน่ไฮบริดสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ รูปลักษณ์ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แอดมินเดี๋ยวถ่ายมุมข้างมุมหน้าให้คุณลูกค้าดูก่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาชี้ทีละจุดให้คุณลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่จ้ะ ทั้ง body นะคะ ข้างหน้าข้างหลังนะคะ จะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เรียกว่ายามาฮ่าแกรนด์ฟีลาโนสีแดงนะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ ความจริงมีหลายสีนะคะ เรามี 6 สีนะคะ แต่อันนี้คือที่เรามารีวิวคือสีแดงนะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะ ว่าด้วยเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือ 125 ซีซีนะคะ เป็นระบบ เครื่องยนต์ที่เรียกว่าไฮบริดนะคะ ก็คือมี2 3 ขั้นตอนในการที่ว่าเราเอามาทำให้มันดีขึ้นพัฒนาให้มันดีขึ้นก็คือไฮบริดนี่ช่วงสตาร์ทนะคะ คุณลูกค้าที่บางคนถามว่าไฮบริดคืออะไรนะคะ ก็คือช่วงสตาร์ทนะคะ ระบบการทำงานนะคะ ก็คือจะมีการดึงไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะคะ ไม่ใช่ใช้น้ำมัน 100% เหมือนรถรุ่นเดิมๆนะคะ ก็คือเราจะมีระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วยนะคะทำให้สตาร์ทเงียบขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กันตั้งแต่อันดับแรกเลยนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ ตัวยางล้อนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ แล้วก็เป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะคะ ตัวนี้นะคะ ล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้านะคะ ล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกหน้าตัวนี้นะคะ ส่วนถัดมานะคะ ถัดมาอันนี้สัญลักษณ์ Blue Core คือสัญลักษณ์ Blue Core บวกไฮบริดก็คือประหยัดน้ำมันที่สุดแล้วนะคะ หน้าจอนะคะก็คือจะเป็นกึ่งไดอะล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะคะ ตัวดิจิตอลตัวนี้จะบอกเวลาบอกถังน้ำมันบอกการน้ำมันหมดอะไรระยะทางทริปอะไรจะอยู่ในนี้นะคะ แต่ตัวนี้เรายังไม่ได้เชื่อมแบตไว้นะคะ ก็คือเราจะเปิดโชว์ไม่ได้ ไฟต่ำไฟสูงนะคะ ไฟเลี้ยว แต่นะคะ อันนี้เป็นตัว Stop Start System เวลาติดไฟแดงนะคะ ถ้าเราแบบว่า อยากประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นเราเปิดปุ่ม A ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากให้เครื่องเดินปกติเราปิดไว้ก็ได้นะคะ ก็คือเวลาติดไฟแดงประมาณ 3 วินาทีนะคะ รถมันจะดับเองอัตโนมัติ แต่ถ้าเราอยากให้มันสตาร์ทแค่บิดคันเร่งค่ะ มันก็จะสตาร์ทขึ้นมาเองนะคะ ไม่ต้องกดตัวนี้นะคะ อันนี้คือปุ่มสตาร์ทนะคะ จ้ะ รถต่ำลงมานะคะ ที่เราเห็นกันอยู่ตัวนี้ก็คือเป็นถังน้ำมันนะคะ ถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เราบิด กุญแจนะคะ มาตรงล็อกตรงกลางแล้วเราเปิดคำว่า fuel ข้างบนนี้นะคะ นี่ถังน้ำมันดีดขึ้นมาเลยนะคะ กุญแจเป็นแบบว่าฟังก์ชันก็คือควบคุมในนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เปิดเบาะก็อยู่คือตัวนี้นะคะ อันนี้เรามาดูใต้เบาะนะคะ ใต้เบาะของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ รถใหม่ที่เรา กำลังยังไม่ได้ประกอบนะคะ ก็คือมันจะมีเลขเครื่องเลขถังมีอะไรทำไมอยู่ในนี้อยู่นะคะ อันนี้คือรถใหม่ที่ยังไม่ได้ประกอบนะคะ ช่องใส่แบตจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีมุมไฟ daylight ก็ไฟเวลาเราเปิดใต้เบาะแล้วมันจะส่องสว่างค่ะ แต่เราต้องใส่แบตใหม่ก่อนนะคะ อุปกรณ์เราจะมีให้แค่ไขควงตัวนี้นะคะ เพราะว่ารถเราเดี๋ยวนี้มันใช้ เสียบคอมแล้วนะคะ คุณลูกค้ารถเสียบคอมก็คือเราจะมาซ่อมเองไม่ได้แล้วนะคะ เราต้อง เอาเข้าศูนย์เท่านั้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ พักเท้านะคะ งัดอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ คุณลูกค้า เพราะว่าลูกค้าบางคนแบบไปงัดทำไมเปิดแกะยาก เราดันเข้าไปแล้วปล่อยนะคะ นี่ค่ะ เวลาปิดเบาๆให้มันดังแป๊บนะคะ แต่เวลาเปิดเวลาเราจะกดก็คือใช้เท้าหรือใช้มือดันเข้าไปแล้วปล่อย อันนี้นะคะ เป็นดัมเบรกหลังนะคะ คุณลูกค้าดัมเบรกหลัง แต่ว่าเป็นยางเรเดียนไม่มียางในค่ะ นี่ก็คือท่อนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ อันนี้คือสีนะคะ สีแดงด้านนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เครื่องยนต์ 125 ซีซีค่ะ ตัวนี้ เป็นรถที่อยู่ในกระแสที่ขายดีมากนะคะ ถ้าเราแบบอยากรู้ว่าขายดีขนาดไหนแค่พิมพ์คำว่าแกรนด์ฟีลาโนใน Facebook หรือใน Google มันจะมีกลุ่มของเขาเนี่ยโชว์ขึ้นมาเลยนะคะ บางทีแอดมินไม่ต้องรีวิวขนาดนี้ก็คือลูกค้านี่ ติดใจกันมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อไปก็ เรามาดูสีรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีเทานะคะ ถ้ามีสัญลักษณ์ตัวคำว่า ABS ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวท็อปนะคะ รุ่นนี้นะคะราคาจะอยู่ที่ 62,700 บาทนะคะ ส่วนตัวถัดมานะคะจะเป็นสีดำนะคะ สีดำตัวนี้จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 58,200 บาทนะคะ เราขายราคาตามหน้าเว็บเลยนะคะ แล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีขาว เดี๋ยวเราให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานะคะ ตัวนี้ร้านเรามีรถนะคะ พร้อมจำหน่ายนะคะ โปรโมชั่นนะคะสำหรับโปรโมชั่นก็คือฟรีดาวน์ฟรีทะเบียน ฟรีพรบ แล้วก็ฟรีประกันนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็เชิญเข้ามาติดต่อได้ที่ร้านเมืองเลยยามาฮ่าถนนนกแก้วสำนักงานใหญ่อำเภอเมืองนะคะ ถ้าหาร้านไม่เจอนะคะ ก็คือให้ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 042-861-719 นะคะ หรือ ถ้าลูกค้าไม่ต้องการโทรขี้เกียจโทรก็เปิด Facebook ขึ้นมานะคะ พิมพ์คำว่าร้านเมืองเลยยามาฮ่านะคะ เมืองเลยยามาฮ่านะคะ ก็คือมันก็จะมีเพจของเราขึ้นมาโชว์เลยนะคะ อันนี้ก็ถ้าลูกค้าติดต่อสะดวกสบายช่องทางไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็แอดมินพัตตี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาชมวิดีโอของเรานะคะ สุดท้ายนี้ขอกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ